ชวนพี่น้องมาดูต้นไม้ อีกชนิดหนึ่งที่ ปัจจุบันนี้ หาดูได้ยากนะครับ ถ้าจะใหญ่โตขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวจะแพนให้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะบอกชื่อ นะครับ ซึ่งใหญ่โตแล้วก็สวยงามมากนะครับพี่น้อง ถ้าใครเห็นใบ ก็อาจจะนึกภาพออกนะครับว่านี่คือต้นอะไรนะครับ อ้าว เดี๋ยวซูมใกล้ๆอีกนิดนึง นี่นะครับ เห็นใบใหญ่ๆไหมครับพี่น้อง หลายคนคงจะนึกชื่อออกแล้วครับ หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือต้นยางพลวงนะครับ ภาษาอีสานเรียกต้นกุง ซึ่งเป็นไม้ที่อยู่ในวงยาง อีกชนิดหนึ่งทางภาคอีสานนะครับ ใบมีขนาดใหญ่มากนะครับ ใบสามารถนำไป ห่อข้าวห่อกระบองพวกนี้นะครับ หรือทำเป็น ภาษาอีสานเรียกฝาแจบตองนะครับ ฝาแจบตองก็หมายถึงว่าเป็นฝาบ้านสมัยโบราณนะครับ หรือพี่น้องชนเผ่านะฮะพี่น้องทาง ภาคเหนือของเราเรียกตองตึง หรือต้นตึง ก็จะเอาไป เป็น หลังคาบ้านแล้วก็ ฝาบ้านนะครับ ต้นนี้ราวๆสักเกือบ3 คนโอบได้นะครับ ใหญ่โตมากนะครับ ดูภูพรนะครับผม ต้นไม้ที่มีภูพร บ่งบอกถึงอายุนะครับ เป็นต้นไม้ที่มีอายุมาก ปัจจุบันนี้หาดูได้ยากยิ่งมากนะครับ ต้น ยางพลวงที่จะมีขนาดใหญ่เท่านี้นะครับ ซึ่งต้นนี้ก็อยู่ในเขตของทางหลวงนะครับ ถ้าเราสังเกตก็จะเห็นเสาไฟฟ้า ถ้าเมื่อไหร่มีการขยายถนนนะครับ ต้นไม้เหล่านี้ก็จะถูกตัด ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับ แต่ ตามหัวไร่ปลายนานะครับ ตามป่าต่างๆก็ ขนาดนี้ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีพบ ให้เห็นแล้วนะครับ จะถูกตัดไปใช้งานนะครับ ฉะนั้นก็จะหลงเหลือในเฉพาะเขตทางหลวง แล้วก็เขตอุทยานนะครับ ต้นนี้ก็อยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ บริเวณ ตำบลห้วยไร่นะฮะซึ่งเห็นแล้วก็โอ้โหชอบใจมากมันต้นใหญ่มากนะครับ ถ้าเราสังเกตเปลือกของเขานะครับเนี่ยฮะก็จะมี แตกเป็นร่องๆนะฮะนี่คือเปลือกนะครับ ตามลำต้นนะครับ ตลอดทั้งต้นเลยนะครับ